พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ซุปที่เราจะทำวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในซุปยอดนิยมจากร้านฮอทพอตชื่อดังร้านหนึ่งครับโดยเดิมทีนะครับเขาจะใช้เป็นกระดูกวัวไปต้มแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นโครงไก่แทนเพื่อให้ได้รสชาติที่อ่อนละมุนลงนะครับแล้วก็สามารถทานได้ทุกคนเพื่อการประหยัดเวลานะครับเราก็จะใช้เครื่องบดสับผสมอาหารนะครับปั่นมะเขือเทศไปเลยหรือว่าถ้าใครไม่มีไม่อยากใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราสามารถหั่นมะเขือเทศเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้ครับผมเก็บมะเขือเทศไว้1ลูกนะครับเอาไว้ตกแต่งตอนสุดท้ายนะครับจากนั้นเราก็ทำการปั่นเอาแบบหยาบๆนะครับ เอาละครับประมาณนี้ใช้ได้แล้วผมก็จะเอาหม้อใบใหญ่หน่อยนะครับตั้งไฟนะครับใส่น้ำมันลงไปตอนนี้น้ำมันร้อนดีแล้วนะครับผมก็จะเอาหอมใหญ่นะครับหั่นเป็นเต๋าไว้ใส่ลงไปขิงสับนะครับกระเทียมจีนครับสับเหมือนกัน ต้นหอมนะครับผมใช้ตรงโคนนะครับแล้วก็ตรงส่วนปลายสีเขียวๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ตกแต่งตอนสุดท้ายครับ ช่วงแรกนี้เราผัดไฟแรงก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวพอหอมใหญ่ของเราเริ่มสุกนะครับสีใสๆเนี่ยเราก็ลดไฟเบาลงได้พอหอมใหญ่ของเราสุกดีนะครับเราก็จะใส่เครื่องเทศกันนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นโป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยของไร่ทิพย์ครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นะครับเขาก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเมล็ดธัญพืชหรือว่าเครื่องเทศต่างๆนะครับแบบอบแห้งแบบนี้เขาจะบรรจุมาในแพคเกจจิ้งที่สวยงามสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับทุกห่อเนี่ยจะมีวันผลิตวันหมดอายุคอยบอกอยู่ทำให้เราสามารถมั่นใจได้นะครับว่าเราจะได้ใช้ของสดใหม่ตลอดเวลาครับวันนี้ที่เราใช้นะครับก็จะมีทั้งอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กนะครับผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับตัวอบเชยนะครับถ้ามันยาวเกินไปนะครับเราสามารถหักครึ่งได้นะครับแบบนี้ใส่ลงไปผัดกับน้ำมันด้วยกันนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ใบกระวานลงไปด้วยนะครับพริกไทยขาวนะครับเป็นแบบเม็ดเลยนะครับของไร่ทิพย์เหมือนกันนะครับใส่ไปสักประมาณ1ช้อนชานะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องเทศประเภทอบเชยโป๊ยกั๊กต่างๆนะครับจะอยู่ในอาหารเอเชียอาหารบ้านเรานะครับที่จะเห็นบ่อยๆนะครับก็จะมีพวกพะโล้หรือว่าจะเป็นซุปจีนๆทั้งหลายแหล่นะครับก็สามารถใช้ได้หมดเลย ตอนนี้ได้กลิ่นหอมๆของพวกเครื่องเทศต่างๆที่เราใส่ไปแล้วนะครับผมก็จะใส่มะเขือเทศเข้มข้นนะครับหรือว่า tomato paste ตามลงไปครับแล้วก็ผัดให้สุกครับ พอ tomato paste ของเราสุกดีแล้วนะครับผมก็จะเอามะเขือเทศที่เราไปบดเมื่อกี้ครับใส่ลงไปนะครับถึงขั้นนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับพยายามใช้ตะหลิวช้อนไม้นะครับหรือว่าพายางนะครับบี้ให้มะเขือเทศมันเละนะครับก็จะได้ลดระยะเวลาในการ cooking ลงนะครับเราจะใช้ไฟแรงนะครับผัดไปเรื่อยนะครับให้มะเขือเทศของเราสุกดีก่อน พอมะเขือเทศสุกดีแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมาปรับรสชาติด้วยตัวน้ำเองเนี่ยครับอีกทีหนึ่งถ้ามันรสชาติเข้มเกินไปก็เติมน้ำนะครับถ้าอ่อนเกินไปก็เคี่ยวให้งวดขึ้นนะครับในระหว่างนี้นะครับผมจะใส่โครงไก่ลงไปนะครับจะรอให้น้ำเดือดหรือว่าจะใส่ไปตอนนี้เลยก็ได้นะครับว่าพยายามให้ตัวน้ำซุปของเราเนี่ยครับมันท่วมโครงไก่นะครับแล้วเราก็จะมาเพิ่มเจลาตินนะครับหรือว่า body ของซุปตัวนี้ครับด้วยตีนไก่ครับพอเดือดดีแล้วนะครับผมก็จะปิดฝาเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ผมจะใช้ไฟแรงตลอดเวลานะครับเพราะว่าเราจะต้มในระยะเวลาสั้นๆครับเป็นเวลา 45 นาทีครับตอนนี้ครบ 45 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามากรองส่วนผสมออกครับจริงๆเนี่ยเราเอานำโครงไก่นำตีนไก่ออกไปแล้วนะครับซุปนี้สามารถนำไปใช้ได้เลยแต่ว่าเวลาเรากิน Hotpot นะครับเราก็อยากได้แบบว่าน้ำใสๆเคลียร์ๆนะครับก็เลยจะมากรองออกก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสชาตินะครับด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับตรงนี้เราก็ชิมแล้วก็ปรับเอาตามที่เราชอบนะครับ ตรงนี้ก็เปิดไฟนะครับอุ่นร้อนผมจะนำข้าวโพดดิบนะครับใส่ลงไปประมาณสัก1ฝักก็ได้นะครับแล้วก็นำมะเขือเทศแบบสไลด์แว่นนะครับใส่ลงไปตรงนี้จะเป็นเหมือนการนิชนะครับตกแต่งให้มันดูสวยงามน่ากินขึ้นนะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับส่วนสีเขียวนะครับก็ซอยเป็นท่อนๆไว้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปเล็กน้อยครับ พอมะเขือเทศข้าวโพดสุกนะครับมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะครับเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับจังหวะที่ร้อนๆแบบนี้อยู่นะครับก็เตรียมผักเตรียมเนื้อเตรียมน้ำจิ้มให้ดีครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ